หน้า ห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ การทดสอบของโคโมโกนอฟ สมินอฟ ในการวิเคราะห์ทางสถิติพาราเมตริก มักจะทำการทดสอบหรือกำหนดเป็นข้อตกลงว่าประชากรมีการแจกแจงแบบใดแบบหนึ่ง หากไม่ได้ทำการทดสอบ การแจกแจงของข้อมูลก่อนการวิเคราะห์นะคะ อาจจะทำให้การวิเคราะห์และก็การสรุปการวิจัยมีความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ ทีนี้ค่ะ การทดสอบของโคโมโกนอฟ สมินอฟ นะคะ เป็นสถิติทดสอบ non parametric อีกชนิดหนึ่งสำหรับกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวนะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้ในการตรวจสอบลักษณะการแจกแจงของข้อมูลได้ การทดสอบวิธีนี้เนี่ยนะคะ นักวิจัยสามารถที่จะทดสอบแบบใช้การทดสอบ goodness of fit เช่นเดียวกับการใช้ chi-square one simple test แต่เป็นวิธีที่สะดวกกว่าการใช้วิธีของ chi-square นะคะ เมื่อข้อมูลมีความถี่ในบางชั้นที่น้อยๆ ซึ่ง chi-square ไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ เพราะต้องทำการรวบรวมที่มีความถี่น้อยๆ นั้นเข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้ต้องใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในมาตรานามบัญญัติ ในขณะที่การทดสอบของโคโมนอฟ สมินอฟ สามารถใช้ได้กับการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่ในมาตราอันดับได้ค่ะ ขั้นตอนในการทดสอบประกอบด้วยนะคะ หนึ่ง ค่ะ ตั้งสมมติฐาน เอช ศูนย์ ประชากรมีการแจกแจงแบบที่ต้องการ เอช หนึ่ง ประชากรที่ไม่ได้มีการแจกแจงแบบที่ต้องการนะคะ หรือ เอช ศูนย์ จำนวนที่สังเกตได้และจำนวนที่คาดหวังไม่มีความแตกต่างกัน เอช หนึ่ง ค่ะจำนวนที่สังเกตได้และจำนวนที่คาดหวังมีความแตกต่างกันนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะกำหนดระดับนัยสำคัญตามระดับนัยสำคัญที่ต้องการ ขั้นตอนที่สามค่ะ สถิติทดสอบที่ใช้ในการทดสอบค่า D นะคะ จากสูตรต่อไปนี้ค่ะ D เท่ากับ เอฟ เอ็น ลบ เอส เอ็น ค่ะ เมื่อ D เป็นผลต่างสมบูรณ์ของ เอฟ เอ็น และ เอส เอ็น เอส เอ็น เป็นความถี่สัมพัทธ์สะสมของข้อมูลที่สังเกตได้นะคะ ส่วน เอฟ เอ็น ค่ะจะเป็นความถี่สัมพัทธ์สะสมของข้อมูลตามทฤษฎีหรือตามที่ต้องการค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ วิธีการคำนวณค่า D กระทำด้วยการจัดข้อมูลต่างๆ ลงในตารางได้ดังนี้ค่ะ การกระทำครั้งที่หนึ่งค่ะ หาความถี่ที่สังเกตได้ของข้อมูลนะคะ สองค่ะ หาความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลที่สังเกตได้ หรือ เอส ไอ จากสูตร เอส ไอ เท่ากับ เอฟ ไอ หาร N ค่ะ เมื่อ เอฟ ไอ เป็นความถี่ของข้อมูลที่ได้จากการสังเกตเนาะรวมไปถึง N เป็นจำนวนข้อมูลค่ะ สาม ค่ะ ความถี่สัมพัทธ์สะสมของข้อมูลที่สังเกตได้ หรือว่า เอส เอ็น นะคะ จากสูตร เอส เอ็น เท่ากับ ซิกมา เอส ไอ เมื่อ I มีค่าเท่ากับหนึ่งถึง N ค่ะสี่ ค่ะ ความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลตามทฤษฎี หรือตามที่คาดหวังจากสูตร เอฟ เอ็น ลบ เอฟ เอ็น เท่ากับ เอฟ ไอ หาร N นะคะ เมื่อ เอฟ ไอ เป็นความถี่ของข้อมูลตามทฤษฎีค่ะ ห้า ค่ะ ความถี่สัมพัทธ์สะสมของข้อมูลตามที่คาดหวังนะคะ เอฟ เอ็น จากสูตร เอฟ เอ็น เท่ากับ ซิกมา เอฟ ไอ เมื่อ I มีค่าเท่ากับหนึ่งถึง N ค่ะ ขั้นตอนย่อยที่หกค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของความแตกต่างระหว่าง เอฟ เอ็น ลบ เอส เอ็น ในแต่ละคู่นั้นคือ เอฟ เอ็น ลบ เอส เอ็น นั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ดของข้อย่อยค่ะ ให้คุณนำค่า มากที่สุดของ เอฟ เอ็น ลบ เอส เอ็น ซึ่งเป็นค่าของ D จากสูตร D เท่ากับ max ของ เอฟ เอ็น ลบ เอส เอ็น นะคะ แล้วเมื่อคุณได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วค่ะ ให้นำมาถึงขั้นตอนที่คุณจะต้องนำค่า D ที่ได้จากข้อ สี่จุดเจ็ด นะคะ ไปเทียบค่าวิกฤตของ D จากตารางที่สามนะคะ ในภาคผนวกนะคะ ถ้าค่า D คำนวณได้มากกว่าค่าวิกฤตของ D จากตารางจะปฏิเสธ เอช ศูนย์ และสรุปว่าข้อมูลที่ได้มาจากประชากรที่มีการแจกแจงตามที่ได้ตั้งสมมติฐานไว้ค่ะ